คลิปนี้มาต่อยอดเลยนะครับ เป็นการออกเกียรติบัตรให้กับผู้เรียนนะครับ หรือผู้เข้าทดสอบที่ได้ผ่านตามเกณฑ์นะครับ โดยใช้ Certify ‘em เป็นตัวออกนะครับ มันทำได้ใน 1 Gmail เนี่ยจะได้ 100 เกียรติบัตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกคุณครูต้องเตรียมเกียรติบัตรอย่างนี้ไปก่อนนะครับ คุณครูอาจจะสร้างจากโปรแกรมตัวของ Canva หรือใช้ PowerPoint ทำอะไรก็ได้นะครับ เป็นตัวเตรียมไว้ประมาณนี้ เพื่อที่จะเราค่อยมาใส่ชื่อของผู้เรียนนะครับ ตรงนี้นะครับ โดย Certify ‘em เนี่ยสามารถใส่ชื่อใส่หัวข้ออะไรได้นะครับ แต่ถ้าง่ายๆเลยก็เป็นชื่อก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เห็นเป็นแนวทางนะครับ จริงๆเขาสามารถที่จะกำหนดชื่อ Title นะครับ วันในการออกเกียรติบัตรเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ได้หมดนะครับ แต่เนี้ยเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ให้เป็นชื่อตรงนี้นะครับ พอคุณครูเตรียมเสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็ไปที่ไดรฟ์ของเราได้เลยนะครับ ตรงจุด9จุดตรงนี้ครับ แล้วคุณครูก็หานะครับที่ไดรฟ์หรือจะมาที่คำว่าสไลด์เลยก็ได้นะครับ เป็นลักษณะเหมือน PowerPoint ออนไลน์นะครับ ก็คลิกที่จุด9จุดหาที่สไลด์เลยก็ได้นะครับ คลิกที่สไลด์ก็จะเป็น PowerPoint ออนไลน์นะครับ คราวนี้คุณครูก็กดบวกตรงนี้เลยนะครับ คราวนี้เกียรติบัตรที่ออกแบบมันมีขนาดเท่าไหร่ คุณครูก็ลองดูนะครับ ส่วนที่ผมให้ไปเป็นตัวอย่าง ก็คือจะเป็นลักษณะของ A4 คุณครูก็ควรจะปรับกระดาษนะครับ หน้าชีตตรงนี้ ไม่ใช่หน้าชีตครับ หน้าสไลด์ตรงนี้ให้เป็น A4 คุณครูไปที่ไฟล์ครับ ไปที่คำว่าการตั้งค่าหน้ากระดาษครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้มาเป็นกำหนดเองครับ คราวนี้ใส่29นะครับ ประมาณว่านะครับ 21 นะครับ อันนี้เป็นค่าของกระดาษ A4 ครับ กว้างคูณยาวประมาณ29คูณ21 นะครับ แล้วก็กดใช้ครับ ดูหน่วยด้วยนะครับ เป็นเซนติเมตร กดใช้เลยครับ มันก็จะปรับหน้ากระดาษสองกล่องนี้ลบทิ้งได้เลยนะครับ นึกถึง PowerPoint เลยนะครับ คราวนี้เราก็ไปเอาเกียรติบัตรเรามานะครับ ไปที่แทรกครับ รูปภาพครับ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ครับ เยี่ยมมากครับ คลิกไปเลย แล้วก็ไปหาเกียรติบัตรที่เราได้เตรียมมาไว้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเลยเลยว่ากด Open นะครับ คลิกแล้วก็กด Open คราวนี้ยังไม่เต็มนะครับ คุณครูดึงเข้าไปให้มันสวยๆนิดนึง จะมีผลนะครับ ขยับหน่อยนึงครับ ให้มัน หำๆ <laughs> นะครับ โอเค พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ สุดท้ายแล้วครับ คุณครูก็วาดกล่องข้อความขึ้นมานะครับ ใส่กล่องข้อความเข้ามานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไปเร็วไปนิดนึง กล่องข้อความคือตัว T ตัวนี้ครับ ตัว T ตัวนี้นะครับ คุณครูวาดมาเลย แนะนำว่าวาดให้สุดขอบเลยก็ได้ครับ สุดขอบเลยเงี้ย มันจะได้อยู่กึ่งกลางจริงๆนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ไปก่อนครับ พิมพ์ชื่อเราไปก่อนครับ พิมพ์ชื่อว่าสมชาย เราจะได้เห็น ด้วยนะครับว่าหน้าตาออกมาจะเป็นอย่างไรชื่อพอนี้ปุ๊บคุณครูก็ปรับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้นะครับเมนูตรงกลาง แล้วก็ แนะนำเปลี่ยนเป็นฟอนต์ไทยสารบัญ นะครับจะสวยกว่าแล้วก็เพิ่มขนาดเลยครับคุณครู ใส่ตัวหนาหน่อยครับชื่อผมแนะนำเปลี่ยนสีให้มันดูแบบ เด่นๆขึ้นมาหน่อยนึง โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ขยายตามที่เราต้องการได้เลยครับ เพราะอันนี้เป็นตัวอย่างเพื่อจะเห็นภาพว่าเกียรติบัตรจะออกมาหน้าตาแบบนี้ โอเคครับสมมติเราโอเคแล้วตรงนี้ นะครับถูกใจแล้วนะครับตรงนี้คราวนี้เราต้องลบชื่อนี้ทิ้งครับ ลบทิ้งไปเลยครับเราต้องใส่โค้ดแทนนะครับโดยการใส่ปีกาเปิด ปีกาเปิดอย่างนี้2ครั้งแล้วพิมพ์ว่า full ครับ F U L L นะครับ name N A N E name นะครับแล้วก็ตีกาปิด2อันโค้ดนี้มาจากตรงไหนครับก็มาจากตัวนี้ครับถ้าเราต้องการให้ออกชื่อก็ใส่ full name ถ้าต้องการให้ออกเป็นชื่อโครงการอะไรเงี้ยก็ชื่อข้อสอบอะไรเงี้ยนะครับก็มาใส่ตามโค้ดนี้ได้เลยนะครับคุณครูลองดูนะ เดี๋ยวผมค่อย ทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ ทิ้งตัวใบตัวนี้ไว้ให้คราวนี้เราต้องการชื่ออย่างเดียวนะครับก็ใส่ว่า full name นะครับเรียบร้อยแล้วครับคุณครูก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เรียกใช้งานง่ายผมใส่คำว่า cer แล้วกันครับ C E F ผมใส่ขออนุญาตใส่เป็น cer 2นะครับเพราะผมมี cer 1ไว้แล้วผมเคยอบรมไว้นะครับขอใส่เป็น cer 2นะครับของผมเป็น cer 2คุณครูตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับภาษาไทยอะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมใส่ cer 2เพราะมันจะมีผลตอนเรียกใช้ครับ พอคุณครูใส่ชื่อทุกอย่างเต็มเสร็จมาแล้วเป็นลักษณะนี้ นะครับตัวนี้ก็เรียบร้อยครับคุณครูก็ไปหน้าของ Google Form ได้เลย เอาละครับ Google Form ในการที่จะออกเกียรติบัตรได้ นะครับเราต้องทำให้เป็นข้อสอบก่อนตอนนี้ถ้าเป็นตัวไฟล์เนี้ยยังไม่ได้เป็นแบบทดสอบนะครับที่ ของ Google Form ที่มันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับให้คุณครูไปที่คำว่าตั้งค่าครับ แล้วมาที่คำว่าแบบทดสอบครับ นี่คลิกถูกเลยครับ แค่นี้เองครับตรงนี้คุณครูก็ตั้งตามที่คุณครูต้องการแล้วจะให้เด็กเห็นคำตอบไหมเวลาผิดตอบถูกไหมส่วนใหญ่ผมติ๊กออกครับให้เห็นแต่เพราะค่าคะแนน นะครับส่งคำตอบทันทีตามนี้เลยนะครับประมาณนี้ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของคุณครูเองนะครับแต่ประเด็นคุณครูต้องมาทำเป็นแบบทดสอบเพราะว่า Certify ‘em เนี่ยเขาจะอ้างเปอร์เซ็นต์นะครับว่าจะให้กี่เปอร์เซ็นต์เด็กถึงจะได้เกียรติบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมาตั้งโอเคพอตั้งเสร็จแต่ละข้อคุณครูก็ต้องมาเฉลยด้วยครับเห็นไหมเมื่อก่อนจะไม่มีคำว่าเฉลยคราวนี้จะมีละคุณครูก็มาคลิกเฉลยนะครับผมเอากอไก่เหมือนเดิมนะครับให้เป็นเฉลยทุกข้อเป็นกอไก่เหมือนเดิม เมื่อกี้ผม เราจะให้คะแนนก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่คุณครูเราให้หน่อยก็ได้เด็กก็จะได้เห็นนะครับ เฉลยทุกข้อก็ต้องให้1คะแนน ทำอย่างนี้ไปทุกข้อนะครับ เฉลยเพิ่มคะแนนเลือกข้อที่ถูก นะครับ เฉลยให้คะแนนเลือกข้อที่ถูก ผมทำให้6ข้อเพราะอะไรครับ เพราะว่าจะเป็นการสาธิตนะครับ ถ้าเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะ คลิปมันจะยาวไปนะครับ โอเค สังเกตดูครับ คะแนนรวมก็ต้องเป็น 6 ตรงนี้นะฮะแสดงว่าเราทำถูกแล้ว เรียบร้อยครับ พอคุณครูเฉลยอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว คุณครูก็ไปติดตั้งฟังก์ชันเสริมได้เลยครับ นะครับ ไปที่จุด3จุดครับ ส่วนเสริมครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า cer นะครับ C พิมพ์ cer ปุ๊บ C E นะครับ จะมาเลยครับ เพราะมันตัวคนใช้เยอะมากนะครับ Certify ‘em มีนานแล้วนะฮะ Certify ตัวนี้นะครับ CE ก็จะขึ้นเลย แล้วคุณครูก็กดเข้าไป เขาจะเจอเยอะเลยนะ เอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมีทริคตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากตัวฟรีก็คือใช้ได้ 100 เกียรติบัตรนะครับ แล้วก็มันจะติดคำว่า Certify ‘em ที่มุมล่างของเกียรติบัตรด้วย แต่เรามีวิธีแก้นะครับ โอเค ติดตั้งเลยครับ ต่อไปครับ เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ขั้นตอนการติดตั้งตัวเซิร์ฟก็จะเป็นรูปแบบนี้มันเลย อนุญาตครับ เรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานกดเสร็จสิ้นปิดไปได้เลยครับ ตรงนี้ โอเค นะครับ คราวนี้เราพร้อมใช้งานเราก็มาที่ จะเห็นตัวนี้เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ เป็นค่าจิ๊กซอว์ส่วนเสริมกด Certify ‘em ได้เลยครับคุณครู ใกล้เสร็จแล้วครับ คราวนี้ มันยังไม่เปิดนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้กดไปแล้วก็ให้มันขึ้นแจ้งเตือนก่อนนะครับ แล้วคุณครูคลิกเข้าไป1ครั้งก่อนนะครับ เข้าไปอ่านที่เขาบอกรายละเอียดต่างๆ แล้วปุ๊บพอคลิกอีกทีนึง นะครับ มันก็จะขึ้น Certify ‘em ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะเจอ control แบบนี้ละนะครับ คุณครูคลิกที่ว่า Show นะครับ Certify ‘em Control นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ คุณครูก็รอแป๊บหนึ่ง คราวนี้ นะครับ คุณครูต้องกด ตอนนี้มันปิดอยู่นะครับ Certify มันปิดอยู่ คุณครูก็ต้องเวลาจะเปิดให้เด็กทำแล้วก็มอบเกียรติบัตรคุณครูต้องกด Turn on นะครับ กด Turn on ไว้ เรากดไว้เลยก็ได้ครับ Turn on ให้สังเกตตัวนี้ก็จะต้องเป็น on นะครับ Certify ‘em is on อย่างเงี้ยถึงจะได้นะครับ แต่ถ้า off คือปิดไว้ก่อน เราจะเปิดทีหลังมันตอนไหนก็ได้นะครับ โอเค ถ้า Certify on คือพร้อมใช้งานครับ ถ้าใครทำเกียรติบัตร เอ๊ะถ้าใครทำข้อสอบเนี้ย มันจะประมวลผลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ passing เราจะให้ผ่านกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะได้เกียรติบัตร default ไว้ที่ 80 ผมตั้งไว้ที่ 80 แล้วกันนะครับ คราวนี้คุณครูเปลี่ยนได้นะ แล้วแต่ rank ของคุณครูเลยหรือจะให้100เต็มเลยถึงจะได้ก็แล้วแต่เลยนะครับ คราวนี้อันหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ ตัว template เราไปเอา template ที่เราทำมานะครับ คุณครู default มันจะเป็น golden นะครับ คุณครูคลิกออกมาแล้วก็หาคำว่านะครับ use a custom template ตัวนี้นะ คลิกเลยครับ แล้วก็ไปมันจะโชว์ตัวนี้ขึ้นมา pop up นี้ขึ้นมานะครับ คุณครูกดที่คำว่า select new file select a new file นี้นะครับ แล้วก็ไปหา template ที่เราสร้างขึ้นมาอันนี้ครับ มันจะจับเลยนะครับ เป็น cert 2ตัวนี้นะครับ คุณครูคลิกแล้วก็กด select ครับ แล้วก็สังเกตดูมีชื่อตัวนี้เปล่า ถ้ามีชื่อตัวนี้แล้วคุณครูก็กด save ได้เลย ใกล้เสร็จแล้วครับคุณครู เรียบร้อยครับ สังเกตดู template ก็จะเป็นชื่อที่เราได้ตั้งเอาไว้ในตัว Google Slide แล้วนะครับ คราวนี้ของผมโควต้ามันหายไปเพราะผมใช้อยู่แล้วนะครับโควต้าหายไป คราวนี้คุณครูลองทดสอบก่อนก็ได้ครับ โดยการกดที่ email me sample มันจะส่งไปที่เมลตัวที่คุณครูได้ทำตัว Google Form ตัวนี้ไว้นะครับลอง test ดูนะครับ email me sample รอแป๊บเดียวครับ มันกำลังจะส่งไป ตอนนี้ได้ส่งมาแล้วนะครับ เราลองเปิดดูดิมาไหมนะครับ กดที่ Gmail นี่ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จะเป็นไฟล์ PDF กดขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะเป็นคุณลิซ่าเนี่ย เป็นทดสอบนะครับลิซ่านะครับเซมสันและอย่างนี้ครับแต่มันจะติดตรงนี้ครับ make for free with sir มันอาจจะดูแบบขัดใจนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีวิธีแก้ครับ เดี๋ยวเราแก้กันเลยนะครับ แก้กันเลยนะครับ เพื่อจะไม่ขึ้นคุณครูกลับไปที่ Google Slide เหมือนเดิมนะครับ ตัวไฟล์เดิมถ้าปิดไปแล้วกลับไปเปิดขึ้นมานะครับ คุณครูคลิกขวาทำเหมือน PowerPoint เลยครับ คลิกขวาตัวนี้แล้วก็คำว่าสไลด์ใหม่ครับ สไลด์ใหม่ ให้ขึ้นมา 2 อันอย่างเนี้ย คุณครูจับสไลด์ใหม่เนี่ยขึ้นไปไว้อันดับแรกเลยครับทำเหมือน PowerPoint นะครับ แล้วก็พิมพ์กล่องข้อความว่าเกียรติบัตรก็ได้ครับ อยู่ด้านล่างอะไรเงี้ย หรือว่ายินดีด้วยจ้านะครับทำหลอกไปครับ ยินดีด้วยนะครับ ที่ได้รับเกียรติบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นหน้าแรกเพื่อที่จะแสดงความยินดีเข้าไปนะครับ จริงๆก็คือเราตั้งใจตั้งค่าเพื่อที่จะหลอกตัวของอะไรครับ Certify ‘em นะครับทำให้ คร่าวๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ คล้ายๆคุณครูก็แต่งให้สวยกว่านี้ก็ได้นะครับ โอเคพอได้นี้เสร็จนะครับ เราก็เรียบร้อยหมดหน้าที่เขาแล้วนะครับ คราวนี้ เราลองกดส่งใหม่อีกรอบนึงครับ sample นะ ดูดิจะดีขึ้นไหม นะครับ ตอนกดส่ง sample เนี่ยจะไม่มีผลต่อโควต้าที่เขาให้นะครับ ไม่มีผลต่อโควต้าที่เขาให้ คุณครู sample ได้ตลอดเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณครูจะทดสอบ จริงๆอ่ะ มันจะมีผลครับ มาหรือยังเดี๋ยวไปดูกัน เมื่อกี้ขึ้นว่า ผม refresh ดู มาแล้วนะครับ ตัวใหม่นะครับ คลิกเลยครับปึ๊บ นี่ยินดีต้อนรับเห็นไหม Certify ‘em นี่ครับอยู่ด้านล่าง นะครับ นี่นะครับไม่ติดแล้วเขาก็เอาใบนี้ไปปริ้นได้เลยนะครับ ใบนี้ไปใช้ได้เลยอันนี้ก็จะหลอกเพื่อให้ตัว ลายน้ำของเขามาติดหน้านี้แทนนะครับ ก็หน้าที่2ก็จะไม่ติด มันก็จะเป็นวิธีช่วยนะครับ วิธีช่วยที่จะ ทำให้เกียรติบัตรออกมาสวย เรียบร้อยครับ คราวนี้การใช้งานจริงๆนะครับ พอใช้งานจริงคุณครูก็อย่าลืมนะ จะต้องเปิด Turn on ไว้ นะครับ มันจะมีนิดนึงครับ ถ้าคุณครูจะแต่งให้มันดีขึ้นก็ที่ More แล้วก็ Advanced นะครับ ตรงนี้ คล้ายๆตรงนี้เป็นข้อความเล็กๆน้อยๆครับเป็นว่าขอบคุณนะ เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ ที่ยินดีด้วยนะครับอะไรเงี้ยนะครับ ที่คุณได้รับหรือแล้วก็จะใส่ว่า ผมทำเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วย ครับ ที่ ผ่านการทดสอบอะไรเงี้ยข้างล่างคุณครูอาจจะโอ้ผมพิมพ์ไม่ได้ดูเลย <laughs> นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยินดีด้วยครับ ที่ ผ่านการทดสอบ ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ แล้วตัวนี้อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับประมาณนี้เพื่อจะเป็นข้อความ ต้อนรับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ข้อความของเราว่าส่งจากใครก็เป็นชื่อของคุณครูก็ได้หรือเป็นชื่อรายวิชาก็ได้ครับผมใส่ชื่ออาจารย์ทูน นะครับ ตรงอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ให้เห็นว่าเป็นอะไร subject ก็เป็นหัวข้อนะครับเกียรติบัตรออนไลน์เนี่ยครับ เพื่อเวลาส่งเมลมันจะ ได้เห็นนะครับว่าเป็นใครส่งมาอย่างไร แล้วก็จะให้เป็นไฟล์แบบไหนนะเป็น PDF ครับ เข้าไปปริ้นง่ายด้วยนะครับ ตัวนี้ก็กด save ได้เลย คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาทดสอบจริงๆนะครับ ทดสอบจริงๆ การทดสอบจริงๆ เด็กจะต้องมีอีเมลนะครับ ไม่งั้นเกียรติบัตรจะส่งไปไม่ไปนะครับ รอแป๊บนึงนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ คราวนี้พอเราทดสอบจริงสมมติว่าเป็นลูกตานะครับ สังเกตดูพอเราสร้างเป็นใบ Certify ‘em เขาจะมีอีเมลขึ้นมาเลยไหมครับ อีเมลขึ้นมา แต่ว่าเด็กจะต้องมีอีเมลครับ ไม่งั้นเกียรติบัตรจะไม่ได้นะครับ ก็แสดงตัวอย่างครับแบบสมมติว่าเราเป็นผู้เรียนแล้วนะครับ ตอนนี้ ผู้เรียนอาจจะใส่เมลเข้าไปเมลของตัวเขาเองนะครับ ผมใส่เป็นวิทูล .dusit นะครับ @gmail.com โอเค นะครับ อันนี้ก็ทำไปเลยครับ ใส่ชื่อจริงแล้วกันนะครับ ผมใส่วิทูลแล้วกันนะครับ ตัวนี้ต้องเน้นเด็กนิดนึงครับ ต้องใส่ให้ถูกนะ ตรงชื่อนามสกุลเพราะจะมีผลต่อ การออกเกียรติบัตรมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชั้นปีก็เลือกได้เลยนะครับ เลขที่2แล้วกันผมทำให้ ถูกไปหมดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อจะให้เกียรติบัตรออก เพราะต้องต่ำกว่า 80 มันจะไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมโอเค วิทูลดูให้ดีครับเมลเรียบร้อยถูกต้องกดส่งครับ เรียบร้อยครับ ยินดีด้วยครับ ที่ผ่านการทดสอบนะครับ ดูคะแนนหน่อย โอเคได้6เต็ม6คราวนี้ผมไปที่เมลนะครับ ไปดูที่มาไหมเมลของผู้เรียนเองนะครับเปรียบเสมือนอันนี้ไม่ใช่เมลตัวนี้นะครับ จะต้องเป็นอีเมลอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ กด Gmail ดูครับ มาแล้วนะครับเนี่ยครับชื่ออาจารย์วิทูลส่งมาเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ ที่เราทำเลย เป็นไงครับฟึบขึ้นมา ยินดีด้วยครับ คุณได้เกียรติบัตรนี่เขาจะได้ใบ cer เต็มๆสวยๆ ไม่มีติดลายน้ำเลยครับ ก็ประมาณนี้เลยครับคุณครูง่ายมากๆ ไม่ยากนะครับ ลองทำดูสักครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งไม่ใช่ สักครั้ง 2 ครั้งก็ได้แหละครับ เป็นแล้วครับ มาดูโควต้านิดนึงครับ มันจะลดลงเห็นไหมฮะโควต้าก็จะลดลงไปนะครับ1 user ได้ 100 เกียรติบัตรนะครับ จริงๆได้ประมาณ 99 มันจะตัดของเราไป 1 นะครับดังนั้นทั้งหมดถ้าเด็กมากกว่านี้คุณครูอาจจะต้องซื้อเขาหน่อยยิงเดือนละ 20 กว่าบาทเองนะครับ ถ้าที่ผมจำได้นะครับ ถูกมาก นะครับ หรือถ้าไม่งั้นคุณครูก็ต้องทำเป็น2 Account นะครับ ถ้าเด็ก 2 ห้องเยอะๆก็คุณครูก็ใช้ Gmail 2 ตัวเป็นตัวหลอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ